เออเกมง่ายๆพี่เราไม่ควรแพ้ป่ะ
เอ้ยเชือกแดงที่ใครเชือกแดงที่ใครอย่าให้รู้นะ
โอ้ คือพวกคุณรีบไปเลย อืม
เอาก็ไม่พี่กระโดดไปตรงหัว
แล้วพี่ได้โดดกลับมาทำไมอ่ะ
เอางี้ใครจะเป็นคนลงมันต้องส่งคนกลางลงอ่ะพี่ต้องไปนำพี่ต้องนำพี่ต้องนำมันต้องคนกลางมันต้องคนกลาง
ต่อ ต่อหัวที่ต่อหัว
พี่ต้องนำไปก่อน นะขึ้นไปขึ้นไปข้างบน
ไม่เราต้องโดดปะ
ไม่โฟร์โฟร์เดี๋ยวค่อยลงไปเอาโฟร์ลงไปดิได้ไหม
เฮ้ย
เออนี่ไงเห็นไหมพี่ผมกับพี่ต้องไปอย่างนี้นะแล้วโฟร์ต้องไปอย่างนั้นแหละพี่นำดิเอ้า
เฮ้ย เราจะลงทำไม
พี่จะจอดรออะไรก่อน คนนำจะจอดรออะไรครับ เอาโฟร์ลงไปเออแล้วพี่ก็นั่นแหละนั่นแหละเอ้า
โอ้โห อันตรายเกิน ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
คนนำเนี่ยคนนำมาสีเขียวอ่ะสีเขียวเลยเนี่ย
เปลี่ยนคนนำที่เปลี่ยนคนนำที่เปลี่ยนคนนำที่
เดี๋ยว สีเขียวกับสีฟ้ามันสลับกันได้นะ
มันเปลี่ยนไม่ได้นะพี่พี่คนนำอ่ะพี่เป็นคนแรกอ่ะเปลี่ยนได้เหรอ
ได้อะ นี่ไง
แล้วพวกคุณไม่ตามผมไหม
เอ้า
พวกพี่คือพี่จะนำหรือพี่จะตามเอ้า
โอ้ยตกแบบ
เอาเอา เอาเอาเอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปอย่างงี้นะพี่ไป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 
อะไรครับเนี่ย อะไรอะ
เกม
เปลี่ยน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 
เฮ้ยเอางี้พี่ไอโฟนนำไปไอโฟนนำแล้วเราห้อยพี่เขาไหมพี่ตรงกลางมาพี่ตรงกลาง ได้ไหม
มันไม่ได้อะมันมันล้างกันอะ เอ้า
รีบเหรอ
เพื่อนนายนายนำดินายแบบนายเป็นคนหน้าได้
เออ
ไป
นำแล้วใครจะรอใครจะใครจะห้อยลงไป
ขออนุญาต ไอพี่อย่าโดดอ่ะพี่อย่าโดดอ่ะ
ใครจะห้อยลงไปอะใครจะคนห้อยอะต้องตกลงกันก่อนดิ
เอาคนกลางไงเดี๋ยวให้
อ๋อ เดี๋ยวห้อยนะ
เอายัง
เอาเลยเอาเลย
อะไรอ่ะ
แล้วว่าคนนำอ่ะแค่เป็นพี่เขาแล้วเพื่อนไม่ได้
ใช่พี่ต้องนำ
เออพี่ต้องนำแล้วพอห้อยไปดิ เออ ค่อยๆตามพี่ เอาพี่จะ
เดี๋ยวมันอ่านนั่นไง
มันไม่ได้น้องมันต้องไปพร้อมกันเอา
ตกแบบนี้เลย
ไม่พี่ไปพร้อมกันไม่ได้มันต้องแบบค่อยๆไปทีละคนแบบอย่างนั้นน่ะพี่นำไปก่อนนะพี่นำก่อนนะ
มันต้องไปพร้อมกันนะ
เวลาว่า
อ่าแล้วโฟกตามกันเอ้าเดี๋ยวเพิ่งลง
เฮ้ยเอางี้ดีกว่าให้ไปไปทีละคนนี่แหละแต่ไปเรียงอ่ะ
อืมไปทีละคนต้องอยู่ใกล้ๆกันนะเอาง่าย
เบรกเบรกเบรก หลบเพื่อนถอยไป
ๆเดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวมาอีก
พี่ไปอีกพี่ไปขั้นนึงได้ไหม
เอา
แต่เพื่อนอะไรจะไปเกาะทำไมอ่ะ เอ้ยพี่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 อย่าเพิ่ง
ไปโฟกห้อยลงไปดิโฟกห้อยลงไปดิ
เอา เอาเอา
เอ้าไม่ได้เหรอ
เฮ้ยพี่พี่หยุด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 
หยุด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 
ไม่พี่หยุดดิใจเย็นไปเด้อ <laughs> ขึ้นมาเพื่อน
ไปเลยพี่ เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
เอา
เฮ้ยเอ้า
โอ้ย
มันกระโดดไปได้น้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้า ผมจะลงมาทำไม
พึ่งพึ่งดวงพึ่งดวงสามร้อยเปอร์เซ็นต์
ต้องไปแบบเร็วๆเลย
เอาเร็วเร็ว เฮ้ย
เฮ้ยอย่าดงดิพี่
ไม่อย่างนี้ใครใครจะเป็นคนห้อยต้องเป็นคนห้อยใครจะลงอ่ะ
ต้องห้ามมีคนหนึ่งลง ไปด้วยกันเลยไปด้วยกันเลยไม่ไม่ต้องห้อยหรอกไปด้วยกันเลย ไม่อย่าลงดิแบบโดดไปดีๆอ่ะ
อืม อ่าอย่างนี้ไม่ต้องไม่ต้องแซงกันอ่ะไม่ต้องแซงกันอ่ะไม่ต้องแซงกันอ่ะแต่ไปพร้อมกันแต่ไม่ต้องแซงอ่ะ
โอ้โห นี่ไงมันก็ผ่านได้แหละไอ้นั่นปิงเพื่อนนั่นน่ะ สีฟ้าปิงเพื่อนนั่นน่ะ